ครับเดี๋ยวขอวิดีโอต่อให้เพื่อนๆได้เห็นอีกหน่อยนึงนะครับในการเปิดใช้ประตูไฟฟ้านะครับทั้ง2บานนะครับนี่ครับเข้ามาอยู่แล้วนี่ก็เป็น A200 นะปี 2022 เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะราคาล้านนิดๆครับคันนี้วิ่ง 20,000 กว่ากิโลนะครับ A200 เพิ่งเข้ามานะนี่ครับนี่ไปเดี๋ยวผมจะสตาร์ทนะครับแล้วจะให้เพื่อนๆได้ดูในการทำงานของซันรูฟนะครับ แล้วเปิดปิดประตูไฟฟ้านะครับขึ้นมานั่งปุ๊บนะครับสตาร์ทเครื่องเพราะๆครับ ปลายนิ้วสัมผัสทีเดียวติดทันทีครับเครื่องนิ่งครับผมเอาไปใช้งานอยู่นะเพราะผมชอบมากเลยครับเอาไปขับใช้เองกล้องถอยมีเรียบร้อยเดี๋ยวขอปรับซูมหน่อยโอเคนะครับเวลาเราปิดประตูนะครับเรากดนี่ครับปึ๊บ ไฟฟ้าปิดเห็นไหมครับใช้งานได้ครบเห็นไหมครับ ครับนี่ไฟส่องสว่างให้เห็นกันนะครับเดี๋ยวดูฝั่งนี้บ้างนะครับมาฝั่งนี้บ้างนะฝั่งนี้เดี๋ยวผมกดตรงนี้ปึ๊บ นี่ครับ ปิดเรียบร้อยเห็นไหมครับ ใช้งานได้ครบ นะครับนี่ครับแล้วก็ไฟส่องสว่างอยู่ด้านบนนะครับงดงามครับแล้วเวลาเปิดซันรูฟนะครับซันรูฟ moonroof เปิดด้านนี้ครับนี่ครับเดี๋ยวผมกดเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับโอ้โห สุดยอดครับ นะครับใช้งานได้ครบหมดนะระบบไฟนะครับ <coughs> สวยมากๆครับนี่ครับ งดงามมากนะผมเองผมบอก <coughs> เป็นรถที่น่าใช้มากครับสำหรับคันนี้นะนี่นะครับเครื่องนิ่งกิ๊บเลยเห็นไหมครับนี่สตาร์ทแล้วนะครับนี่ไม่ใช่ไฮบริดนะนี่เป็นเครื่อง 2.4 เบนซินนะคุณดูความเงียบของเครื่องนะ นิ่งกิ๊บเลยครับ นิ่งกิ๊บ แทบไม่ได้ยินเลยนะครับผมถึงบอกครับว่าAlphardคันนี้นะเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมอยากแนะนำกับเพื่อนๆเลยนะครับใครกำลังหาอยู่นะคุณไม่ควรพลาดปิดปุ๊บเป็นดูดครับนะครับดูดเข้าไปเรียบร้อยหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราปิดประตูนะครับ ขึ้นมานั่งด้านนี้นะครับ ปุ๊บมานั่งเพื่อ นี่ครับ ให้เห็นข้างในครับเห็นไหมครับไฟเขาเราสามารถปรับหรี่ปรับอะไรได้หมดนะครับเนี่ยครับด้านนี้นะ นี่ครับโหมดไฟเห็นไหมครับหรี่ดับได้หมดนะครับเปิดได้หมดนะครับครบหมดนะ โอเค นะครับอ่ะแล้วเวลาถ้าเราจะขึ้นลงนะครับเราก็กดได้นี่ครับรับประตูนี่ได้ทั้งข้างหน้าด้วยทั้งข้างหลังด้วยครบหมดนะครับ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งคันเครื่องนิ่งกิ๊บเลยครับไม่มีสั่นเลยเนี่ยครับ นิ่งกิ๊บเลย ขับผมบอกได้เลยนะว่าคันนี้เป็นรถที่ขับดีมากๆผมเอาไปวิ่งนี่เป็น100 โลแล้วอะนะครับเครื่องทุกอย่างปกติเกียร์ปกติช่วงล่างแน่นขับผมว่าเขาเซ็ตช่วงล่างมาดีนะเซ็ตมาเป็นช่วงล่างที่ขับแล้วมันไม่โยนมันหนึบมากดูดิครับดูล้อแม็กดูตัว ตัวเบรกเขานะครับที่เขาใส่มาผมถือว่างดงามมากๆนะครับโอเคนะท่านใดกำลังมองหาอยู่นะไม่ควรพลาดครับสำหรับคันนี้นะหรือใครอยากได้ตัว Mercedes-Benz นะครับตัวนี้นะวิ่ง 20,000 กว่าโลนะครับคันนี้ก็นี่ครับตัวใหม่เลยครับ นี่ครับขึ้นมาครบครับ โอเคนะครับฝากไว้หนึ่งคันนะตัว Alphard นะครับใครกำลังมองหาอยู่นะเป็นอีกหนึ่งคันที่เต็นท์รถประพบยิ่งรวยและตัวผมเองขอแนะนำนะครับเพราะผมเองเอาไปขับไปใช้มานะครับชอบครับขับดีขับสนุกขับแล้วถูกใจมากๆเครื่องนิ่งกิ๊บครับเนี่ยครับ นะครับโอ้โหไฟเฟยสวยตอนคืนเนี่ยขับง่ายมากเลยเพราะไฟมันสว่างมาก นะครับขับปุ๊บเนี่ยโอ้โหมองเห็นทางแบบ สว่างมากๆครับผมชอบเลยเดินทางไกลๆนี่โอเคเลยนะถือว่าเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับโอเคนะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะใครสนใจก็ติดต่อผ่านทางน้องเซลได้อยากจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์จัดให้กับเพื่อนๆนะครับโอเคนะครับกราบขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามและกราบขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ แนะนำอีกหนึ่งคันคันนี้ไม่ผิดหวังครับขับดีแน่นอนครับการันตีได้เลยโอเคครับสวัสดีครับ